นะก็โอเคครับผมก็มาต่อจาก part ที่แล้วนะครับผม part ที่แล้วแล้วก็สร้างบ้านตรงนี้ไปเนี่ยผม part นี้เดี๋ยวเราจะมา สร้างต่อจากชั้นบนเนาะที่ผมว่ามันดูเล็กๆแคบๆซึ่งเดี๋ยวเราจะมาขยายกันซึ่งผมคิดว่าเราวางตรงนี้ไปเลยดีกว่าเนาะ วางอย่างนี้ไปเลยนะครับผมซึ่งเราจะวางทั้งหมดสามบล็อก นี่อย่างเงี้ยโอเคสามบล็อกขึ้นเลยนะ อย่างเงี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเราเอาตรงเออไม่เป็นไรหรอก แต่ว่าบ้านหลังนี้แบบบ้านประเภทนี้มันอาจจะใช้ไม้เยอะ นะครับไม่ใช่ว่าไม้นี่นะ <laughs> ไม่ใช่ไม้บล็อกนะ มันจะเป็นไม้นี่แหละนะครับไม้ไม้ไม้เป็นที่ยังไม่แปรรูปนะครับมันจะอาจจะใช้เยอะหน่อย อะไรประมาณนั้นนะครับผมโอเคชั้นบน ชั้นบนเนี่ยชั้นล่างมันเป็นหินใช่ไหมซึ่ง คงไม่มีบ้านหลังไหนที่แบบชั้นล่างเป็นเป็นไม้ข้างบนเป็นหินหรอก อ่าเพราะว่าเดี๋ยวบ้านมันพังถล่มนะผมมันชิบหายพอดีนะอันนี้ผมพูดในหลักความเป็นจริงนะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาวางชั้นบนนะครับขอคิดก่อนเนาะชั้นบนเอาเป็นยังไงวะ เอ่อเอาเป็นยังไงดีอะโอเคคิดออกละ <laughs> ทำไมคิดเร็วจังวะ <laughs> เดี๋ยว ทำไมมันคิดเร็วจังวะเออคนอะไรคิดเร็วปานนั้นเนี่ยเฮ้ย คิดเร็วมาก แหมสมองนี่เร็วจริงๆเลยตรงนี้ ซึ่งเราก็จะมาวางเอ้ยเดี๋ยวจะดีเหรอ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวคิดใหม่คิดใหม่อย่างนี้ไม่ได้อย่างนี้ไม่ได้ เพราะว่ามันดูหนึ่งชั้นแล้วถ้าเราไปวางอย่างนี้มันจะเป็นตันอะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เออขอคิดใหม่ก่อนนะ เออ แป๊บหนึ่งขอคิดก่อน <laughs> คิดคิดยาวกว่าเอออย่างนี้ก็ได้อะเดี๋ยวเราใส่ข้างบนก่อนแล้วกันนะครับ ใส่อย่างนี้โอเค ใส่ให้เต็มร่อง อ่าเดี๋ยวเราวางสามบล็อกเนาะ โอเคแล้วก็ตามด้วยตรงนี้ ซึ่งผมว่าเราปิดตรงนี้ด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็วางตรงนี้ มันเดี๋ยวเดี๋ยวมันมันทรงยังไงวะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวทรงมันไม่ใช่ละเดี๋ยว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 ทรงทรงมันมั่วแล้วอันนี้เดี๋ยวต้องทุบออกทุบออก อ่ะอย่างนี้ก็ได้อ่ะถ้าเป็นร่องอย่างนี้ก็ได้อ่ะโอเค ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ แล้วก็วางอย่างนี้ซึ่งมันก็จะเป็นประมาณนี้แหละเนาะซึ่งถ้าเราทำอย่างเงี้ย เราต้องถ้าเราวางบล็อกอย่างนี้ได้ปะวะไม่ได้ดิ ถ้าเราทำอย่างนี้มันไม่ได้มันไม่ใช่เว้ย อะโถเอ้ยหรือว่าเราจะทำอย่างนี้ดีวะ อย่างนี้ไหมแล้วก็ วางอย่างนี้ ก็แล้วก็ใส่เป็นกระจกนี้ แล้วตรงนี้มันก็จะโล่งนะหรือว่าเราใส่เป็นยังไงดีวะเดี๋ยวขอคิดก่อน ถ้าเราทำเป็นอย่างนี้มันดูยังไงยังไงอยู่ครับแต่ว่าถ้าเราใส่ตรงนี้อะ อย่างนี้ก็ได้เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เอ้ยเดี๋ยวจะเจ็บเจ็บ อย่างนี้ไหม แต่ว่ามันดูเหมือนมันไม่มีมิติว่ะ มันดูเหมือนมันโล่งๆไงไม่รู้ผมว่ามันดูโล่งๆเกินไปอ่ะโอเคไม่เป็นไรแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราค่อย มาจัดระเบียบอืมกันอีกทีนึงขอขึ้นไปข้างบนก่อนแชะ ตรงนี้ไหม เป็นบล็อกเนาะเป็นบล็อกปิดโอเค ไปเอาอย่างนี้ก็ได้เดี๋ยวเราลองเอาอย่างนี้ก่อนเพราะว่าความสวยของมันเนี่ย ไม่ได้อยู่ที่ตัวบ้านนะครับแต่ว่าผมแนะนำนะใครที่จะสร้างบ้านใน Minecraft คือตรงที่มันจะสวยเนี่ยตรงที่เราจะทำให้มันเป็นจุดเด่นกว่าคือ สิ่งที่แนะนำนะคือหลังคาเว้ย เออเราต้องทำหลังคาให้เหนือไว้ก่อนเอ้ยก็เจอว่า เออต้องทำหลังคาให้มันเหนือไว้ก่อน อะไรทำนองนั้นนะครับ โอเคเรียบร้อย ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะแล้วก็ลงไปข้างล่างดีกว่าไปชึบเปิดประตูชวง โอเคบ้านก็จะเป็นหน้าต่างประมาณนี้แหละก็เป็นรูๆอยู่ <laughs> หน้าต่างบ้านทำไมเป็นรูวะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาทำหลังคากันซึ่งหลังคาเนี่ยผมต้องการไม้นะครับผมแต่ก่อนอื่นเราขอย้ายของเข้าไปอยู่ในบ้านก่อนแล้วกัน อืมขอย้ายของเข้าไปอยู่ในบ้านก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่า เอ้าแล้วจะ วางอะไรตรงนี้เรา ซึ่งชั้นล่างนะครับผมจะเป็นที่คราฟของ เก็บของนิดหน่อย อย่างนี้นะครับเดี๋ยวขอคราฟกันแล้วกัน ปั๊บสองหีบ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมันน้อยไปน้อยไปเอาสักหนึ่งหีบหนึ่งหีบหนึ่งหีบ โอเคหนึ่งหีบเพิ่ม แล้วก็อีกหนึ่งหีบไว้ตรงไหนดี อีกหนึ่งหีบมันเอาไว้ไม่ได้อ่ะหนึ่งหีบอ่ะ หนึ่งนะ เอาอย่างนี้แล้วกันเอาอย่างนี้แล้วกัน ผมว่าเราอย่างนี้ดีกว่า เอานี้หันมาอย่างนี้ โอเคเข้ามาก็จะเป็นหีบอย่างนี้ แล้วก็อีกหีบหนึ่งไว้ตรงนี้ อ่าเป็นสองหีบแล้วก็ขึ้นไปข้างบนซึ่งข้างบนนี้เราจะเป็นที่นอน นะครับเป็นแบบพวก เอ่อเตียงนอนอะไรประมาณนี้ เนาะซึ่งเดี๋ยวเราค่อยมาตกแต่งข้างในครับมันดูแบบ ทุเรศอะเข้าใจปะดูแบบทุเรศเดี๋ยวเราค่อยมาตกแต่งทีหลังเดี๋ยวผมพาตกแต่ง ซึ่งเดี๋ยวขอเอาของยัดก่อน เดี๋ยวเราต้องไปเอาหินนะครับผมซึ่งผมต้องการหินจำนวน จำนวนมากไหมเหรอมากนะ เออถ้าถ้าพูดว่ามากไหมก็ ถือว่ามากเลยนะครับเพราะว่ามันต้องใช้ในการทำหลังคาเกือบทั้งหมด ไม่ถือว่าเกือบดิมันต้องพูดว่าหลังคามันต้องอืม ถ้าทำหลังคาทั้งหมดแล้วมันจะออกมาเป็นยังไงวะ เอออ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกันนะครับเดี๋ยวต้องไปเอาหินมาก่อนซึ่งผมต้องการหินประมาณ หนึ่ง สักสองสามชุดอะ เออสักสักสี่ชุดแล้วกันนะตีไปเลยสี่ชุด เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาขุดหินข้างในนี้กันก่อนนะครับ ขอให้เจอถ่านได้ไหมเนี่ย เจอถ่านมันจะเจอไหมเนี่ยเดี๋ยว ขอเจอถ่านสักเล็กน้อย เออขอเจอถ่านสักเล็กน้อยด้วยเถิด นี่ตายเถอะไอ้บ้าเอ้ย ถ่านอยู่ไหนมีไหมมีโผล่ไหม ไม่มีเลยเหรอ เฮ้ยถ่านสักอันเถอะ ขอได้สักชุดสองชุดอะไรประมาณนี้ มันมืดข้างในมาก อยู่บอกแล้วไม่เจอถ่านเลยอุ้ยนี่ไงโอ้โห นึกว่าจะไม่เจอ อีบ้าเดี๋ยวคนดูไม่เห็น เดี๋ยวคนดูมองไม่เห็นกันพอดี โอเคครับผมคราฟไปเป็นสิบสองอัน ปักท็อตยี่สิบกว่าอันโอเคเดี๋ยวเอาอันนี้มาไว้ใกล้ๆดิ ปักท็อตโอเค เยี่ยมยอดและกระเทียมดอง <laughs> เยี่ยมยอดละเยี่ยมยอดละอย่างนี้ก็ถือว่าสว่างใช้ได้ เออใช้ได้ใช้ได้อันนี้ใช้ได้ละใช้ได้ใช้ได้ดีมากดีมาก เอามาใส่ดิสี่สิบอัน แล้วก็ เป็นเท่าไหร่ ห้าสิบห้าเอ็ดห้าสองห้าสาม เดี๋ยวเราจะยัดใส่ไปสัก สักเท่าไหร่ดีสักห้าชุดแล้วกันนะครับผมที่เราต้องการไปไปทำเนาะสักห้าชุดห้าชุด คือผมต้องการห้าชุดปั๊บปั๊บปั๊บเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ห้าชุดเหรอโอ้โหต้องการเยอะไปวะ มันแต่ว่ามันก็ไม่น่าจะพอนะห้าชุดเนี่ย เออผมกลัวดีไม่ดีไม่พอด้วยห้าชุดน่าจะ ต้องมาหาเพิ่มอีกหรือเปล่าก็ไม่รู้เลยเนี่ย แต่ตอนนี้เราเอาไปสักเล็กน้อยก่อนจะไม่ได้อะ <laughs> ขี้เกียจขุด เออขี้เกียจขุดบล็อก เดี๋ยวแป๊บนึงนะก็ตอนนี้ครับผมซีรีส์ที่เล่นอยู่ก็คือสวนสัตว์ อ่าแล้วก็ สวนสัตว์แล้วก็ไดโนเสาร์ แล้วก็ เอ่ออะไรนะจอบใช่ป่ะจอบแต่ว่าจอบยังไม่ได้เล่นเพราะว่ายังไม่คิดไม่ออกว่าจะเล่นอะไรดี นะครับแล้วก็ซีรีส์นี้ก็น่าจะยาวเหมือนกับสวนสัตว์ละกันไม่ใช่ดิไม่ใช่สวนสัตว์ไดโนเสาร์ส่วนสวนสัตว์เนี่ยหลายคนถามว่าพี่เว็บครับทำไมไม่ได้สวนสัตว์สักที คือตอนนี้เฟิร์สเขามีปัญหากำลังแก้กันอยู่นะครับเพราะว่าเข้าเซิร์ฟแล้วมันหลุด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 ดับดับ อะไรทำนองนี้เนาะโอเคเดี๋ยวเอาใส่ดิ ได้มาสี่ชุดละโอเคไปแค่นี้ก็พอแล้วนะเดี๋ยวค่อยถ้าไม่พอค่อยมาว่ากันอีกที อืมรถทางกับบ้านตรงไหนวะเนี่ย ตรงนี้โอ้โหบ้านแบบหลังใหญ่มาก <laughs> บ้านหลังใหญ่เกินไปวะเนี่ยโอเคหลังใหญ่เกินไปก็ไม่เป็นไรครับผมโอเคเดี๋ยวเราเอาพวกนี้มาคราฟเลยแล้วกัน เอ่ออย่างนี้ได้หกสิบสี่อันไม่พอแน่นอน ต้องเพิ่มต้องเพิ่ม มันได้เสียเยอะแน่นอนครับผมได้มาสองชุด เดี๋ยวผมขอไปเอาดินก่อนนะ ดินเนี่ยผมแนะนำว่าให้เราไปขุดไกลๆบ้านเนี่ยเพราะมันเดี๋ยวมันจะทำให้บ้านเราดูมันมันบรรยากาศไม่สวย เออแนะนำว่าให้มาขุดโอ้โหมีแม่น้ำด้วย เป็นทะเลสาบ what the fuck เออเป็นทะเลสาบ เฮ้ยดีว่ะ เดี๋ยวขอเอาดินก่อนแล้วกันทั้งนั้นอ่ะโอ้โหมีเหมือง โอ้โห เหมืองอยู่งี้เลยเหรอ ฮะ เหมืองกะจะอยู่งี้เลย โอเคครับผมได้มาเท่าไหร่เนี่ยหกสิบอันหกสิบอันก็พอครับเพราะว่าเราเอาดินมาไว้เป็นแบบ พื้นเหยียบอืมเพราะว่าเราลอยไม่ได้ไง เอาเป็นพื้นเหยียบก็พอละสวัสดีจ้ะน้องแกะเดี๋ยวเขากลับบ้านไปนอนก่อนแล้วกันนะครับมันเริ่มมืดละ เออบ้านเราก็ยังไม่ได้ปักท็อตเลยนี่หว่า เดี๋ยวขอเข้าไปในบ้านแล้วปักท็อตด้วยแล้วเนี่ย ค่อนข้างที่จะมืดนะครับโอเคมาแล้ว เอ่อท็อตปักตรงนี้แล้วกันเนาะ ตรงนี้แล้วก็ขึ้นไปข้างบน แล้วก็ปักสี่ทิศอย่างนี้โอเคเรียบร้อยแล้วก็ไปนอนกันดีกว่าครับ เอ่อที่นอนอยู่ไหนวะ เดี๋ยวขอนอนชั้นล่างก่อนได้ไหมนะ เฮ้ยขอนอนตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับผมนอนตรงประตูมึงทะลุไปขนาดนั้นเลยเหรอเมื่อกี้โอ้โหตกใจทะลุได้ ไอ้บ้าเอ้ย แหมมีการทะลุไปด้วยนะ โอเคเรียบร้อยแล้วก็ปรับเดี๋ยวเราไปเอ้ยเดี๋ยวผมลืมไปว่าผมจะต้องปรับนี่เออเราจะไม่เอาไอ้ monster เข้ามายุ่งเกี่ยวนะครับ โอเคแล้วก็เราต้องไปลอง นี้ก็คือผมต้องการไม้โอ๊กในการรองพื้นไม่ใช่รองพื้นเขาเรียกว่า ใส่กรอบให้กับไอ้พวกนี้นะครับ เดี๋ยวใส่ไปกันปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ใส่กรอบรองให้มันได้วางไอ้เนี่ย นี่นะให้มันได้วางไอ้นี้ได้นะครับ โอเคเดี๋ยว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 จะต่อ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 เลยต่อเลย โอเคเอาวาง เอาโถเอ้ยเอาต่อไปอย่างนี้น่าจะได้อยู่ แล้วก็อย่างนี้ครับผม นอกไม่ค่อยวาง อันนะ อันนะโอ้โหมาตรฐาน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่างนี้มันมันมันยากหน่อยนะเออแล้วก็เลี้ยว เดี๋ยวเราค่อยมาทำดาดฟ้ากันนะครับแต่ว่าตอนนี้ขอทำเป็น กรอบตรงไอ้นี้ก่อนเพราะว่าข้าง <laughs> มันค่อนข้างที่จะวางยากนะ โอเคมันมันวางไม่ยากหรอกแต่ว่ามันมันมันจะตกอะเด็ เอานั่นไงเห็นว่าบอกแล้ว <laughs> บอกแล้ว พูดยังไม่ทันขาดคำเลยบ้าเลยโอ้โหนั่นไง โอ้ยต้องมาทุบออก เดี๋ยวค่อยลงไปเก็บครับผมให้มันเยอะๆก่อนให้มันร่วงลงไปข้างล่างเยอะๆก่อน เออเดี๋ยวค่อยลงไปเก็บทีเดียวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว วาง ก็วางอย่างนี้เยี่ยมยอดเดี๋ยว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 วางมั่วอีกแล้วจะพอไหมเนี่ย ไม่น่าจะพอแล้วเนี่ย ดูจาก มันทำไมวางผิดบ่อยจังวะ ดูจากทรงแล้วไม่น่าจะพอนะครับนึงเนาะ นี่จึ๊บโอเคเรียบร้อยก็จะเป็นบ้านทรงประมาณนี้แหละเดี๋ยวขอ วางตรงนี้ไว้ก่อน วางเป็นเฮ้ยเดี๋ยวไม่วางดินดิ วางเป็นไม้เลยดิ เออวางดินทำไมวะ โอเค เรียบร้อยแล้วก็ตามด้วย เอานี้มาวางเลยครับ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยอย่าอย่าอย่าล่วงนะอย่าล่วงนะ เอออันนี้วางเป็นกรอบครับผม อ่ะวางอย่างนี้ก่อน ผมจะทำประมาณสักสามชั้นแล้วกันเนาะแล้วก็เดี๋ยวไปดู บ้านเราอีกทีว่าบ้านเรามันมีจุดกลางตรงไหนบ้าง อ่ะอย่างนี้แล้วก็ตามด้วย วางแบบนี้อีกทีหนึ่งครับผมอันนี้คือชั้นสุดท้ายแล้วที่ผมจะทำแล้วที่เหลือจะทำเป็นดาดฟ้า ดาดฟ้าของบ้านนะครับให้ขึ้นมาดูข้างบนได้ โอเค ก็ถือว่าใช้ได้อยู่ครับเดี๋ยวแป๊บนึง <laughs> อันนี้มันต้องวางแบบประณีตมาก <laughs> ค่อยๆวางด้วยนะ จะพอไหมเนี่ยยี่สิบเจ็ดอัน เฮ้ยขอเหอะพอเหอะนะ เอออีกนิดเดียวเองผมขี้เกียจไปขุดแล้วมาคราฟเพิ่ม สิบเจ็ดอันสิบห้าอันคุยพอว่ะ ที่พออยู่ว่ะ เฮ้ยอ้าวเดี๋ยว <laughs> อย่าวางมั่วสิ โอเคเฮ้ยมันพออยู่ได้ ตีไงโอเคเดี๋ยวมันวางผิดทำไมเนี่ย โอเคครับผมก็จะได้ประมาณทรงนี้แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูข้างล่างตรงนี้อีกทีหนึ่งเราจะวางเสามาอย่างนี้นะครับ แล้วก็ปิดข้างบน เย็ดปิดหมดเลย ปิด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 อ่ะปิดปิดเดี๋ยวขอขอนั่งปิดกัน โอเค ปิดไว้ อืมแล้วก็ข้างบนนี้ก็จะเป็นแบบว่า เหมือนจะมี บันไดขึ้นมาดูข้างบนแล้วกันนะครับเนาะ ก็เดี๋ยวผมจะทำไว้ประมาณนี้แหละเดี๋ยวขอลงไปก่อน <laughs> เดี๋ยวมันจะลงเจ็บไหมเนี่ยโอ้โหหายไปสองหัวใจ อีบ้าให้ตายเถอะ ขอคราฟก่อนแล้วกันนะฮะ คราฟเป็นนี่เลยแท่งไม้ ปั๊บแล้วก็เพิ่ม อ่าหก หกอันเหรอเดี๋ยวแป๊บนึงนะ โอเคเก็บมา แล้วตรงนี้จะมีเป็นร่อง ปึ๊บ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  อ้าวเดี๋ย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 วเฮ้ยเดี๋ยวต้องไปขุดอันบนสุดมาต้องไปตัดมาตัดมันมันตัดยากอะไรประมาณนี่ ทุบยากอะฮะ ฮะทุบยากอะทุบอย่างนี้ก็ได้ โถ่เอ้ย เอ้า แล้วหายไปไหนนึงอะ เอ้า อ๋อตกใจนึกว่าหาย เอ้าแล้วจะจะวางอย่างนี้ทำไมเล่า โถ่เอ้ย วางดีดีดีเออ โอเคอย่างนี้แหละให้โดดขึ้นเอา แล้วก็เอานี้มาคราฟเป็นแท่งไม้ให้หมดเลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวขอลงก่อน โอเคเรียบร้อย ลงมาตรงนี้ก็ตามด้วย คราฟเป็นรั้ว โอ้โหขนาดบ้านเราเรายังสร้างตั้งสอง part เนี่ย ถ้าบ้าน เอ็น พี ซี เราสร้างเป็นร้อยหลังไม่ มันไม่พันกว่า part เลยหรือไงวะเนี่ยเดี๋ยว มันไม่พันกว่า part เลยหรือไงวะเนี่ย รู้สึกมันสร้างนานเหลือเกินเออไอ้บ้า รู้สึกมันสร้างนานเกินไปแล้วด้วย วางอย่างนี้อย่างนี้ครับผมเดี๋ยวเราวางวนเรื่อยๆอะไรประมาณนี้ก็น่าจะพอยี่สิบสี่อันโอเคเหลือ เหลือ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  ขึ้นไปข้างบน เยี่ยมยอดแล้วก็อย่างนี้เลยครับผมวางเป็น รั้วกั้น เนาะรั้วกั้นอย่างนี้ โอเคกันตกอุ้ยพอดีเลย <laughs> เดี๋ยว พอดีด้วยนะเออมันพอดีนี่ไงก็จะเป็นประมาณนี้ครับผม ก็จะอย่างนี้แหละเนาะ ก็จะเห็นข้างบนด้วยแล้วก็ข้างล่างก็สามารถมองเห็นได้ด้วย ก็ถือว่าดีไหมเหรอ สำหรับผมนะผมว่าดี เออดีอยู่ก็จะเป็นบ้านอย่างนี้มันก็ดูอาจจะดูไม่สวย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่าไหร่เพราะว่าผมก็ไม่ได้ใช่นักสร้างอะไรแล้วก็โอเคครับผมเดี๋ยวเรามากั้นตรงนี้กันดีกว่า ซึ่งไอ้ที่กั้นไว้เพราะอะไรนะครับมันจะเป็นล็อกๆเนี่ยสังเกตมันจะเป็นล็อกๆซึ่งล็อกๆพวกนี้เราจะมาทำเป็น เตาเผาแล้วก็เป็นไอ้นี่กันด้วยครับหีบ หีบกับเตาเผาเนาะซึ่งเตาเผาเราต้องการกี่อันวะเดี๋ยวขอขึ้นไปดูกันดิ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดอัน เตาเผาแปดอันเหรอ แปดอัน แปดอันเลยเหรอเดี๋ยวเตาเผาแปดอันเลยเหรอเอ้ยบ้านหลังนี้เหมือนจะมันจะใส่เตาเผาได้เยอะนะโอ้โหแปดอัน What the fuck นี่ต้องมาครับ ต้องการนี้สิบหกอันเลยเหรอ โอ้โห ต้องการหีบสิบหก สิบหกอันนะครับอันนี้ โอเคไป อันดับแรกเราต้องวางอย่างนี้ก่อน อย่างนี้ วัดอ้อมมาอย่างนี้แล้วก็วางตรงนี้ไปครับผมก็จะได้เป็น อ่าหีบอย่างนี้เนาะ หีบก็จะวางประมาณนี้แหละ ปั๊บปั๊บปั๊บเออแล้วเราจะที่นอนไว้ไหนวะ ที่อ้าวเออว่ะที่นอนเดี๋ยว <laughs> ลืมที่นอนเฉยเลยอีบ้าเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวที่นอนเหรอ ที่นอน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  เดี๋ยวขอคิดก่อนนะ เราจะทำบ้านเป็นสไตล์ไหนดีวะ อย่างนี้ เออผมขอคิดแป๊บหนึ่งนะ งั้นก็ต้องเอาตรงนี้ออกครับผมแล้วก็ตามด้วยเอาโต๊ะคราฟมาดิ โต๊ะคราฟของอันนี้ไม่มีเลยเหรอ เอาเอานี้ออกแล้วกันเอาโต๊ะคราฟใส่แทน แล้วก็อันนี้กดชิปวางครับผม ก็ได้เป็นโต๊ะคราฟแล้วก็คราฟเป็นบันไดครับผมเรียบร้อย หกอัน ต่อขึ้นไปทุบท็อตออก ต่อไปอย่างนี้โอเคแล้วก็ปักท็อตข้างบนแทนแล้วกัน แล้วก็ตามด้วยเอาไม้ครับผม ไม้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  โอเคสามสิบ สามสิบเจ็ดอัน แล้วก็วางอย่างนี้เลย ทุบดิ โอเคอ่าอ่าอ่าเดี๋ยววางวางวาง เอาวางวางวาง เช็ด เช็ดโร <laughs> บ้านทำไมมันซับซ้อนอะไรปานนั้นเนี่ย นี่บ้านหรืออะไรเนี่ย โหมีแบบซับซ้อนอย่างนี้ด้วย เอาเถอะขึ้นไปข้างบนครับผมก็จะเป็นแบบเหมือนใต้หลังคาอีกทีนึง ซึ่งตรงนี้ผมขอปิดด้วยไม้เบิร์ดแล้วกัน มันจะได้ดูตัดสีหน่อยโอเคแล้วก็เดี๋ยวเราไปเอาที่นอนของเราขึ้นมาบนนี้เลยแล้วกันนะครับเราเดี๋ยวมานอนบนนี้แทน เนาะตอนแรกเราก็จะนอนตรงนี้แต่ว่าเราจะเปลี่ยนมานอนข้างบนแทน โอเคอันนี้ก็จะเป็นบ้านอีกทรงหนึ่งเอออย่างนี้เว้ยเช็ดโด โอ้ my god อย่างเฟี้ยวอันนี้ก็ใส่ไปครับผมเป็นสี่เหลี่ยมให้มันเหมือนกันหน่อย อ่าให้เหมือนกันทุกด้านครับผม อันนี้ก็ใส่เป็นไม้เบิร์ดไม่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 ต้องใส่หรอกเอาไว้อย่างนี้แหละแล้วเวลาลงก็ลงอย่างนี้เลย <laughs> ทำไมเวลาลงมันลงเถื่อนจังวะ เออเนาะโอเคครับก็จะเป็นบ้านประมาณนี้ครับข้างในแล้วก็โอเคเดี๋ยวเราลงไปกัน เดี๋ยวเรามาดูครับผมนอกบ้าน นี่บ้านเสร็จเรียบร้อยนะครับผมสำหรับหลังแรกที่เราสร้างเป็นบ้านเราเองเนาะแล้วก็เดี๋ยวเรามาสร้างบ้านพวก เอ็น พี ซี เพิ่มเติมแต่ว่าผมคิดว่าเราควรจะเอาต้นไม้ออกแล้วก็ทำเป็นรั้วรอบเมืองก่อนเพราะว่ามันทำให้ เอ็น พี ซี มันเดินหนีเราได้ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราต้องมาตัดไม้เอาเอาพวก ต้นไม้ออกเยอะๆแล้วก็เราต้องการหินด้วยแล้วก็ต้องการไม้ด้วยเพราะว่าทรัพยากรมันต้องการนะครับ โอเค แม่แบบนี้มันก็แจ่มเหลือเกินนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะไรมันจะแจ่มปานนั้น โอเค สิบสามอัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นไปปึ๊บปึ๊บ ยี่สิบ หืม เสียงอะไรเฮ้ยใจเย็น แหมอย่าเสียงหลอนดิ เนี่ยเสียวเป็นเหมือนกันนะเอออย่าเสียงหลอนมาดิเสียวเป็นเหมือนกันอีป้า ตรงนี้เดี๋ยวเราค่อยมากบแล้วกัน เดี๋ยวเราเคลียร์ต้นไม้ออกก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะ ละเกะละกะ เมืองของเราเพราะว่าเราต้องการตัดไม้เพื่อสร้างเมืองเนาะแล้วก็ค่อยเดี๋ยวเราค่อยปลูกต้นไม้ใหม่ ละกันนะครับเพราะว่าตอนนี้เราเราต้องเอาต้นไม้ออกไปก่อน เดี๋ยวดูว่ามันจะเดี๋ยวคนดูหาว่าทำลายสิ่งแวดล้อม <laughs> เดี๋ยวคนดูหาว่าทำลายสิ่งแวดล้อมแต่ก่อนอื่นเราต้องสร้างหมู่บ้านบ้านสักสองสามหลัง บ้านสักสองหลังแล้วก็ไปสร้างเป็นพวก ฟาร์มข้าวนะครับเพราะว่าให้ เอ็น พี ซี เขาได้ไปทำข้าวด้วยซึ่ง เราปัจจัยของอันนี้เลยคือต้องการอาณาจักรอาณาจักรหนึ่งเป็นอาณาจักร เอ็น พี ซี เลย นะครับซึ่งบ้าน เอ็น พี ซี เดี๋ยวเราจะมาลองสร้างทีละหลังกันแล้วก็เดี๋ยวเราจะสร้างแบบ ให้มันคล้ายๆกันแต่ว่าจะไม่เหมือนกันเข้าใจปะคือ คล้ายๆกันอะแต่ว่าไม่เหมือนกัน เอออันนี้ต้องเข้าใจด้วยนะครับมันจะคล้ายๆแต่ว่าไม่เหมือนกันแค่นั้นเอง เนาะโอ้โหแหมพูดสลอดเชียว <laughs> เดี๋ยวพูดสลอดเชียวไอ้บ้าเอ้ย โอเคทุบ เดี๋ยวเราต้องมา เคลียร์พื้นที่เดี๋ยวเราค่อยสร้างไปทีละหลังด้วยแล้วก็เดี๋ยวต้องทำกำแพงไว้ด้วยซึ่งกำแพงก็จะไม่ทำแบบโง่ๆเหมือนไดโนเสาร์นะครับซึ่งกำแพงนี่ก็ ใช้งบประมาณในการใช้ก็คือใช้ไม้สัก สักสิบห้าสิบหกชุดได้ เออซึ่งจะได้ใช้ไม้เยอะแน่นอนครับผมไม้ที่เราขุดมาก็ตัดมาก็น่าจะคุ้ม แน่นอนครับผมอ้าวโอเคครับผมก็คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนละกันนะฮะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าก็จะเดิมกดติดตามหรือกด subscribe นะเพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้กันด้วยนะจ๊ะโอเคครับขอบคุณทุกคนมากครับผมที่รับชมลาก่อนสวัสดีครับไปละ ลาก่อนไม่ได้ดิบ๊ายบายสวัสดีครับมีน้องขอมาต้องบ๊ายบายบ๊ายบายนะเดี๋ยวเจอกันใหม่ไอ้บ้าเอ้ย <laughs> ทำไมต้องไอ้บ้าเอ้ยตลอดเวลาด้วยวะเออบางทีก็งงกับตัวเองนะ